สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำ กดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป ไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ทาโร่จบแล้วเดี๋ยวแม่หมอตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด Ace of Pentacles Tarot และ Mystical Sherman Oracle คลิปแรนดอมเพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีหรือข้อมูลอื่นๆที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม หากใครพลังงานตรงเป็นไปได้ว่าเรื่องราวนี้จะตรงกับคุณ แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ ธาตุน้ำ ราศีมีนกรกฎพิจิก ธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภกัน ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู และตัวเลขที่เกี่ยวข้อง มีตัวเลข สอง สาม แปด เก้า ยี่สิบสอง วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ Random for you ไพ่เล่าเรื่อง Queen of Pentacles คุณกำลังมีความสุขมากกว่าอดีตที่ผ่านมา คุณได้ใช้เวลาในการที่จะกลับมาดูแลหัวใจ กลับมาดูแลความรู้สึก หรือดูแลรูปร่างหน้าตาของตัวเอง เป็นพลังงานของคนที่รักตัวเองมากขึ้น ทุ่มเทเวลาสนใจใส่ใจตัวเองมากขึ้น หรือบางคนอยู่ในช่วงที่ลงทุน เปลี่ยนงาน หรือกำลังทุ่มเทอย่างมากเกี่ยวกับโปรเจกต์ในเรื่องหน้าที่การงาน ทุกอย่างจะไปได้ดี คุณมีความสุข คุณภูมิใจในตัวเอง หลายคนกำลังมีสถานการณ์ทางการเงินที่ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนอย่างมาก พลังงานของคุณมีความสุขดี พลังงานของคุณหันหลังให้กับอดีต อดีตบางอย่างที่ทำให้คุณเจ็บปวด หรือใครบางคนที่คุณไม่อยากจะสนใจใส่ใจเขาอีกต่อไปแล้ว Page of Wands พลังงานของใครคนหนึ่ง ที่กำลังคิดถึงคุณ อยากติดต่อสื่อสารหาคุณ เขามีหลายสิ่งหลายอย่าง อยากจะบอกอยากจะเล่าให้คุณฟัง หรือมีหลายสิ่งหลายอย่าง อยากจะสารภาพให้กับคุณฟัง ชีวิตเขาตอนนี้ มีความเหน็ดเหนื่อย มีเรื่องราวมากมาย ร้อนรุ่มกลุ้มใจ คนคนนี้มีพลังงานคนทางไกล อยู่ห่างไกลจากคุณ เป็นคนต่างชาติต่างภาษา ต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม หรือคนไทยที่เป็นต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ สถานการณ์ของคุณกับเขาตอนนี้นิ่งเงียบไม่ได้คุยกัน คุณไม่ได้รับรู้ข่าวสาร ไม่ได้รับรู้เรื่องราวชีวิตเขานานแล้ว แล้วคุณก็ไม่อยากรับรู้แล้วด้วย คุณก็ไม่อยากสนใจแล้วด้วย คุณมีความสุขมากขึ้นทุกวัน เมื่อหันหลังให้กับเขา Wheel of Fortune ใครคนนี้ เขามีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นกับชีวิตของเขา ในวันที่เขาห่างเหินห่างไกลคุณไป หรือในวันที่คุณกับเขาตัดจบ เลิกลากันไปในความสัมพันธ์ ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงอย่างมาก มีแต่ปัญหา จากตอนที่อยู่กับคุณคบกับคุณน่ะ สุขสบายกายใจ ในวันที่ไม่มีคุณเหมือนชะตาพลิกผัน ชีวิตเขาเนี่ย เจอแต่ความผิดหวัง เจอแต่ปัญหาประเดประดังรอบด้าน ทั้งเรื่องการเงินการงาน และความรัก เขาคิดถึงคุณอย่างมาก และเขายังเฝ้าอธิษฐาน อยากจะให้มีโอกาสอีกสักครั้ง ที่จะหมุนเวียนหมุนวนกลับไปในชีวิตของคุณ Ten of Swords ใครคนนี้ทุกข์ทรมานจิตใจ เจ็บปวดอย่างหนักตั้งแต่วันที่ห่างเหินห่างไกลหันหลังให้กับคุณ กรณีที่หนึ่ง บางคนที่ห่างไกลจากคุณไป เพราะว่าไปเลือกคนอื่น มีคนใหม่ นอกกายนอกใจคุณ คนคนนั้นที่เขาเลือก คนคนนั้นที่เขาคิดว่าเขารัก และสำคัญมากกว่าคุณ วันนี้ความจริงปรากฏแล้ว เขาถูกทำร้ายจิตใจอย่างแสนสาหัส ใครคนนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายในความสัมพันธ์คนนั้น ทำร้ายเขา นอกกายนอกใจ ทิ้งเขาไปมีคนอื่น บางคนไม่ใช่แค่ตัดขาดในความรักความสัมพันธ์ เขาถูกหลอกเรื่องเงินด้วย พอเขาจ่ายเขาเปย์ไม่ได้เหมือนเดิม ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นก็ทิ้งเขาไป กรณีที่สอง ใครคนนี้กำลังมีปัญหาชีวิตส่วนตัวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรักอะ แต่เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปาก หรือไม่สามารถที่จะมาคิดเรื่องความรักกับใครได้เลยรวมถึงคุณ เพราะแค่ชีวิตเขายังจะเอาตัวไม่รอดเลยในวันนี้ กินไม่อิ่มนอนไม่หลับ ติดขัดเรื่องการเงินอย่างมาก หรือมีปัญหาในงานอย่างหนัก บางคนทำธุรกิจส่วนตัวทำงานอิสระ ไม่มีรายได้เข้ามีแต่รายจ่าย ลูกค้าหายหมด ใช้เงินเก็บเงินเก่าจนไม่เหลือแล้ว จะกู้ใครจะยืมใครก็ยากเหลือเกิน ไม่มีใครหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเขาเลย เขาเจ็บปวดแสนสาหัสมากๆ และในวันนี้ยิ่งเจ็บปวดหนักมากขึ้นไปใหญ่ เพราะว่าเขาไม่มีคุณแล้วอ่ะ คุณคือคนที่เคียงข้าง คนที่คอยช่วยเหลือ support เขาในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจ ความรักอย่างมากมาย รวมถึงบางคน support ช่วยเหลือในเรื่องการเงินหรือช่วยเขาทำงาน วันนี้เขาไม่เหลือใครเลยอ่ะ ตัวคนเดียวอยู่กับความเจ็บปวด ในขณะที่เขาเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสนี้ ภาพเก่าๆ ที่เขาเคยทำร้ายคุณ เคยทำให้คุณเสียใจน้อยใจ หรือบางคนทรยศหักหลังคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์รักซ้อนซ่อนเงื่อน หรือเป็นเรื่องการหลอกลวงคุณ ในเรื่องการเงินเรื่องผลประโยชน์บางอย่าง เป็นพลังงานของคนที่เห็นแก่ตัว เหตุการณ์เหล่านั้นชัดเจนขึ้นมาในสมองของเขา เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ทุกวันนี้ ที่เขากินไม่ได้นอนไม่หลับ ต้องกอดเก็บความทุกข์ทรมานนี้ เป็นกรรมจากการที่เขาทำกับคุณ กรณีที่สาม ใครคนนี้เขาป่วยหนักมาก หรือเกิดอุบัติเหตุครั้งยิ่งใหญ่ เขาแทบจะขยับร่างกายไม่ไหว ในวันที่เขาเนี่ยต้องหยอดน้ำข้าวต้ม เจ็บปวดทรมานมากๆ กับบาดแผลฉกรรจ์ หรือเป็นโรคร้ายก็ได้ โรคร้ายที่ต้องลุ้นเอาว่าจะรักษาหายหรือไม่ โรคร้ายที่ทำให้เขาเนี่ยเสียกำลังใจอย่างมาก เช่น เป็นมะเร็ง เป็นโรคไต เป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกนะที่จะต้องรักษายาวนาน รักษาอย่างต่อเนื่อง เขารู้สึกว่าวันนี้ เขาไม่อยากมีชีวิตอยู่เลยอะ ไม่มีกำลังใจ ไม่มีแสงสว่างใด แล้วท้อแท้มากๆ เขาอยากพูดกับคุณอยากบอกคุณ แต่เขาก็ไม่กล้า เขาไม่อาจที่จะคาดเดาได้ว่าคุณจะรู้สึกกับเขาอย่างไร คุณอาจจะสมน้ำหน้าเขาก็ได้ คุณอาจจะหัวเราะเยาะเขาก็ได้ เขาไม่รู้เลย แต่ไม่ว่าคุณจะรู้สึกกับเขายังไงก็ตาม เขาไม่กล้าที่จะทักไปหรอก เพราะความผิดที่เขาทำกับคุณ สิ่งนี้คือเหตุและผลอันยิ่งใหญ่ เขาไม่กล้าที่จะเอาเรื่องเลวร้าย เอาปัญหามากมายไปรบกวนคุณอีกแล้ว Knight of Wands ใครคนนี้ยังสนใจใส่ใจมองดูชีวิตคุณอยู่เสมอ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ขึ้น น่ารักขึ้นมาก คุณสวยคุณหล่อขึ้นเยอะเลยอะ ตั้งแต่วันที่ไม่มีเขา และเขามองว่ามีใครจีบคุณเยอะแยะเต็มไปหมด มีคนที่เข้ามา ให้ความรู้สึกที่ดีๆ เขาเองก็มีความเสียใจนะ ที่เขาหมดโอกาส หมดสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น ได้แต่แอบมองดูคุณ ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ Four of Cups เขาผิดหวัง เขารู้สึกอกหัก เขารู้สึกไม่เหลืออะไรเลยสักอย่างในชีวิตนี้ ไม่กล้าที่จะสบตาคุณ ไม่กล้าที่จะสบตาใคร พ่ายแพ้ ล้มเหลวทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวเขาเองเนี่ยเคยทำให้คุณเสียใจมาก เขาเคยมีตัวเลือกเยอะ แล้วดันไปเลือกคนผิด ไปเลือกคนที่ไม่ใช่คุณน่ะ สุดท้ายใครคนนั้นก็ทำให้เขาเจ็บสาหัส เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เขาปิดตัว เก็บตัว สังคมแคบลง จากเมื่อก่อนเคยชอบสังสรรค์มีสังคม บางคนชอบเที่ยวกลางคืน ตอนนี้เขาไม่ไปไหนเลย อยู่ในห้องสี่เหลี่ยม ไม่เปิดไฟด้วย อยู่มืดๆคนเดียว คิดทบทวนเหตุการณ์ ในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ยิ่งคิดก็ยิ่งเสียใจและเจ็บปวด โดยเฉพาะการกระทำที่ทำผิดทำบาปกับคุณ The High Priestess เขาถูกหลอกลวง คนที่เขารัก คนที่เขาเลือก โกหกปิดบังซ่อนเร้น ใครคนนั้นเขามีคนอื่นหรือมีคู่อยู่แล้ว หรือใครคนนั้น ทำเหมือนว่ารักว่าชอบเขาแต่จริงไม่ใช่ หวังผลประโยชน์เช่นกัน กว่าเขาจะรู้ความจริง ไม่เหลืออะไรแล้ว เสียใจ เสียเงิน นะ เสียความรู้สึกทุกๆอย่าง บางคนมีปัญหาในงาน อยู่ในจุดที่ไม่ได้รับความยุติธรรม หัวหน้าเจ้านาย ผลักดันคนอื่น กดต่ำเขา ลำเอียงกับเขา ถูกกลั่นแกล้ง หรือในความหมายอ่ะไม่ได้กลั่นแกล้งหรอก แต่เขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในจุดที่พัฒนาเติบโตอย่างที่เขาคาดหวัง เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่มีใครรักเขาเลย เขาไม่ใช่คนโปรดของใครอีกต่อไปแล้ว งานก็ไม่ดี ความรักก็แย่ เงินก็ติดขัด เขาไม่กล้าที่จะพูดจะเล่าเรื่องนี้ใครฟังเลยนะ คนนี้เขาได้แต่เหมือนใส่หน้ากากให้คนอื่นได้เห็นว่าเขายิ้มแย้มแจ่มใส เขาต้องมีความสุขเวลาที่พบเจอคนอื่นในสังคม เนี่ยไพ่จึงได้บอกว่าเขาเลยเก็บตัว เพราะเขาไม่อยากปั้นหน้าว่าเขามีความสุขว่าเขายิ้มออกว่าเขายิ้มได้ หลายครั้งก็อยู่ในห้องคนเดียวแล้วก็ร้องไห้ หลายครั้งก็ส่องสื่อโซเชียลคุณ อ่านแชทเก่าๆ ข้อความเดิมๆ ยิ่งเสียใจเจ็บปวดเข้าไปใหญ่ ความรู้สึกอย่างมากมายท่วมล้นในหัวใจเขา มีแต่ความรู้สึกที่คิดถึงคุณ มีแต่ความรู้สึกผิดและเสียใจ ตอนนี้เขาได้รับผลกรรมแล้ว ผลกรรมที่เกิดขึ้นเร็วอย่างกับติดจรวด เขาคิดว่าถ้าเขาผ่านสถานการณ์วิกฤตชีวิตครั้งนี้ไปได้ เขาอยากจะกลับมาขอโอกาส อยากจะกลับมาขอโทษ อย่างน้อยๆเลยอ่ะ ให้คุณให้อภัยให้คุณอโหสิกรรมเขา ให้เขาได้ยินคำพูดนี้เขาได้สบายใจ เพราะเขาเจ็บปวดและทรมานจริงๆอ่ะ เหมือนกรรมเนี่ยนะ เป็นมีดดาบที่ปักหลังเขา ให้เขาได้เจ็บปวดทรมาน ทั้งยามหลับยามตื่น เจ็บปวดทรมานทุกลมหายใจเข้าออก เขาคิดถึงคุณหนักมากตอนนี้ อยากที่จะขอโทษ อยากที่จะให้คุณพูดว่าให้อภัยและอโหสิกรรม Five of Cups โอ้ คนนี้ ไหวไหมน้อ เขาเศร้ามากๆเลยนะ ชีวิตเขาเนี่ยผิดหวังทุกเรื่องเลยตอนนี้ เขาไม่ไหวเลยอะ ดูไพ่ใบนี้สิ เขาร้องไห้ทุกวันเลย และบางวันก็ดื่มเหล้านะ เมาเบียร์เมาไวน์อยู่คนเดียวเนี่ย ไม่เข้าสังคมหรอก อยู่คนเดียว กินเหล้าจนเมาแล้วก็ร้องไห้ฟูมฟายขาดสติ เขารู้สึกว่าในวันที่ไม่มีคุณ ไม่มีใครเลยอะที่จะหยิบยื่นน้ำใจมาช่วยเหลือเขาได้ ชีวิตเขาเนี่ยครึ่งๆกลางๆมากเลยตอนนี้ ลุ่มๆดอนๆสุดๆ ไม่มีอะไรมั่นคงในชีวิตเลย มีปัญหาเรื่องการเงิน มีปัญหาเรื่องการงาน ไม่เหลือใครเลยในชีวิต ไม่มีใครรักเขาอยู่เคียงข้างเขาสักคน รู้สึกผิดหวัง รู้สึกทรมาน รู้สึกอยากกลับมาหาคุณ อยากให้คุณโอบกอดปลอบประโลมจิตใจ แต่ก็ได้แต่คิด เอามือปิดหน้าละ ไม่กล้าจะสู้หน้าหรอก ชีวิตเขาล้มเหลวมากเกินไป เกินกว่าที่จะกล้ามาเผชิญหน้าคุณ Five of Pentacles คนนี้มีปัญหาเรื่องการเงินอย่างหนัก คนที่เขาเลือก คนที่เขารัก คนนั้นน่ะทำให้เขาไม่เหลืออะไรเลย บางกรณีมีหนี้สินก้อนโต เพราะคนคนนั้นที่เขาเลือกผิด บางคนมีปัญหาเรื่องการเงินนี่แหละอย่างหนัก แต่มาจากการตัดสินใจผิดพลาดในการลงทุน ในการเลือก partner ลูกค้า หุ้นส่วนผู้ร่วมค้า คือเป็นพลังงานของการตัดสินใจผิดอะ การตัดสินใจที่ถูกสิ่งเดียวคือการเลือกคุณนะ เขาได้พลาดโอกาสนั้นไปแล้ว The Emperor ใครคนนี้มีพลังงานคนต่างชาติคนทางไกล มีอีโก้มาก มีความเป็นผู้นำสูง เจ็บเจียนตายอย่างเงี้ย ก็ไม่มีทางหรอกที่จะรีบโทรหาคุณ มาร้องแร่แหกกระเชิงอ้อนวอนขอความสงสารเห็นใจ เขาไม่ทำ เจ็บจุกอยู่ในอกนั่นแหละ และเขารู้สึกว่า เขาจะต้องเยียวยาหัวใจตัวเองให้ได้ หรือจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ได้ ให้เขารู้สึกดีขึ้น หรือให้เขาสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้งก่อน เขาอยากเล่าเรื่องนี้คุณฟังแล้วเขาจะเล่านะ แต่จะเป็นเหตุการณ์ในอนาคต เมื่อเขาได้จัดการแก้ไขปัญหาทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้ว ถึงจะมาเล่าย้อนหลังในอดีตให้ฟัง ไม่มีทางเลย ที่จะเล่าในขณะที่เผชิญปัญหาอยู่หรือเจ็บปวดทรมานกับปัญหานั้นๆอยู่ ใครคนนี้เป็นคนคิดมาก คิดวนเวียน คิดเยอะ และยิ่งสถานการณ์ตอนนี้ บางคนไม่สบาย กินไม่ได้นอนไม่หลับจริงๆ เป็นไมเกรน สารในสมองหลั่งผิดปกติไปแล้วอ่ะ กลางคืนตาเป็นนกฮูกเลย เพราะคิดมากไง สมองสั่งให้คิด คิด คิดอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้หลับเลย สามวันห้าวันนะ บางคนไม่นอนเลยอ่ะ นอนแบบแค่งีบ ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเป็นอย่างนั้นเลย คุณคิดถึงแต่ปัญหาในชีวิต ว่าจะแก้ไขเรื่องไหนก่อน จะแก้ไขอย่างไร หลากหลายเรื่องราว หลากหลายเส้นทางมากเลย คิดไม่ออกเลย ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ภาวะความเป็นผู้นำใดก็ไม่อาจที่จะช่วยเขา ให้พ้นจากกรรมที่ต้องเผชิญในตอนนี้ Two of Wands เขาคิดถึงคุณมากๆเลยอะ คิดถึงจับหัวใจ เขาคิดว่าถ้ามีคุณอยู่ข้างกาย มีคุณอยู่เคียงข้าง อย่างน้อยนะ แค่คุณรับฟัง เขาก็คงสบายใจขึ้น เขาก็จะมีกำลังใจมากขึ้น เพราะคุณเนี่ย มักจะมีคำพูดที่ดีๆ คอยให้กำลังใจ คอยให้คำแนะนำกับเขาอยู่เสมอ แต่วันนี้ไม่มีคุณแล้วอะ มีแต่ตัวของเขาเองลำพัง โดดเดี่ยวอ้างว้าง เจ็บปวดทรมานเหลือเกิน King of Swords ใครคนนี้เขาตัดสินใจ ว่าเขาจะเงียบและตัดขาดคุณในช่วงเวลาที่เขายังมีปัญหาอยู่ เขาจะไม่ยุ่งวุ่นวายเลยนะ เขาจะไม่มาง้อ จะไม่ทักหา จะไม่ปริปากเล่าเรื่องปัญหาที่เขาพบเจอ หรือปัญหาที่ ใครคนนั้นทิ้งเขาไปอะ ว่าเขาอกหักหนักมาก ว่าเขาหมดตัวแล้ว ว่าเขามีหนี้เยอะเลย เขาจะไม่มีทางกลับไปเล่าให้คุณฟัง ไม่ขอความเห็นใจ ไม่ขอความช่วยเหลือใด นะ ตัดสินใจแล้วจะเผชิญฝ่าฟันทุกอย่างด้วยตัวเอง Eight of Wands เขาจะมุ่งมั่นตั้งใจ รวบรวมกำลังใจ รวบรวมความคิดสติปัญญาทุกอย่าง เพื่อแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้ผ่านพ้น และเขาจะทำได้นะ คนนี้เขาเป็นคนเก่ง เมื่อกำลังใจเขาดี สติปัญญาเขามา สติปัญญาเขามี เขาจะผ่านทุกอย่างมาได้ และคนคนนี้เขาคิดว่า เมื่อเขากลับมาแก้สถานการณ์ทุกอย่างในชีวิตได้แล้ว เขากลายเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์มั่นคงมั่งคั่งอีกครั้ง เขาจะกลับมาในชีวิตคุณ อย่างสง่าผ่าเผย จะกลับมา ขอโอกาสคุณ กลับมาบอกคุณในทุกสิ่งทุกอย่างว่าเกิดอะไรกับชีวิตของเขา Nine of Swords บางคนต้องไปหาหมอเลยนะ เครียดคิดมากจะเป็นบ้า ต้องกินยาระงับประสาท ยากล่อมประสาทเพื่อให้หลับ ปวดหัวอยู่ตลอดเวลา คิดไม่ตกเลยคนนี้มือก่ายหน้าผาก แล้วบางคนเหมือนเป็นไบโพล่าด้วยนะ อารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงมากๆ คิดไม่ออกเลย ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหน ขัดแย้งในตัวเองไปหมด เขารู้สึกว่าทุกอย่างที่เขาพบเจอตอนนี้ เขาได้รับผลกรรมจากการกระทำที่เขาทำให้คุณเสียใจ เขาเสียใจมากๆ เขาเสียใจเจ็บปวดอย่างที่สุด ความรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจที่เกิดขึ้นกับเขาอะ เขาเนี่ยรู้สึกเลยว่าเขาจะไม่ทำร้ายหรือจะไม่ทำอะไรคุณเสียใจอีกตลอดชีวิตนี้ เพราะเขาไม่ไหวอะกับการที่ได้รับผลกรรมอย่างหนักหนาสาหัสครั้งนี้ Three of Pentacles เหตุการณ์ในวันข้างหน้า ถ้าเขาผ่านพ้นความทุกข์ความยากลำบากนี้มาได้ เขาจะกลับมาสานสัมพันธ์ติดต่อสื่อสาร ต่อยอดความสัมพันธ์กับคุณให้พัฒนาไปได้ ไม่ว่าคุณจะให้โอกาสหรือไม่ก็ตาม แต่เขาจะกลับมา เห็นมือไหม เขายังอยากจะคว้าคุณเสมอเลยอะ ไม่อยากจะปล่อยไป ไม่อยากจะนิ่งเงียบไป ไม่ว่าจะเงียบไปกี่เดือนกี่ปี เมื่อวันที่เขาพร้อม เขาจะกลับมา เขาจะกลับมาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ Ace of Swords ถึงเวลาและที่เขาจะต้อง หยุดเอาเรื่องราวปวดหัวให้คุณ จะต้องตัดขาดจากคุณ เนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้องนะ ถ้าทักไปหาตอนนี้ ถ้าไปเล่าปัญหาที่ทุกข์ใจตอนนี้ คุณอาจจะใจอ่อนช่วยเหลือเขาอีก คุณอาจจะ support กำลังใจ support ทรัพย์สินเงินทองกับเขาอีก เขาไม่ต้องการ ความไม่ต้องการของเขาในไพ่ใบนี้ เป็นพลังงานของความเกรงใจ รู้สึกละอายใจนะ ไม่ใช่หยิ่งผยองพองขน ไม่ใช่อย่างนั้น อยากจะหายไปจากชีวิตคุณเลย ไม่อยากให้คุณมาเห็นเขาเนี่ย กำลังโทรมเลยตอนเนี้ย เบ้าตาเนี่ยเป็นหมีแพนด้าเลยมั้ง ผมเผ้ารุงรังยาวไม่ตัดแบบนั้นเลย นะวันๆเนี่ยอยู่กับตัวเองคิดแต่ปัญหาเรื่องตัวเอง เขาอยากจะตัดขาดจากคุณก่อนตอนนี้ และก็จะปิดเรื่องราวปัญหานี้เป็นความลับด้วย เขาจะแก้ไขมันไปเพียงลำพัง นะ คนที่ทำให้คุณเสียใจเนี่ย เขาได้รับผลกรรมอย่างหนักมากๆ เขาได้รับผลกรรมแล้ว อ่ะ แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า คนที่ทำคุณเสียใจเขาได้รับผลกรรมแล้ว ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ The Staff แย่งชิงไป เนี่ย ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่า ในวันหนึ่งที่เขาเปิดโอกาสให้คนอื่นมาแย่งชิงเข้าไปจากคุณ หรือเขาเลือกคนอื่นน่ะ ให้คุณได้สูญเสีย สุดท้ายแล้วอ่ะ เขาก็ถูกใครคนอื่นมาแย่งชิงคนของเขาไปเช่นกัน กรรมเวรมีอยู่จริงนะ เขาได้รับผลกรรมแล้ว แล้วก็เร็วมากๆด้วย The Serpent อสรพิษ เนี่ย เขาอยากจะบอกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยที่ทำให้เขาเจ็บอะ โอ้ย อธิบายไม่ถูก เล่าไม่หมดเลยทีเดียว ร้ายเหลือเกิน ดังอสรพิษ เขาเหมือนตายทั้งเป็นอะ เขาไม่เหลืออะไรเลย เขารู้สึกว่าเขาโดนหลอกลวง จากคนที่เขาเลือกแล้วว่ารักเขาและเขารัก สุดท้ายไม่ใช่แค่งูพิษ นะ และก็ฉกเขาเนี่ยเจ็บปวดปางตาย บางคนสูญเสียทรัพย์สินไปหลายบาทหลายแสนหลายล้าน หมดตัวเลยทีเดียว เพราะเชื่อคำพูดอันหวานหอมของเขา สุดท้ายคนนั้นก็ไปกับคนอื่น ทิ้งเขาไว้ในวันที่ไม่เหลืออะไร นะ หรือบางคนเจ็บป่วยทรมานมาก ร่างกายเหมือนกับโดนพิษของงู พิษของอสรพิษวิ่งทั่วเรือนร่าง เพียงแต่ยังไม่ตาย ก็ต้องอยู่แบบตายทั้งเป็น Many paths หลายเส้นทาง ปัญหาเยอะก็กำลังคิดแก้ไขปัญหา หลากหลายเส้นทางมากๆ ไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาในทิศทางใด สับสนมากๆ และหลากหลายเส้นทางเนี่ย มีเส้นทางที่เขาคิดท้อแท้ด้วยนะ มีเส้นทางที่เขาอยากจะลาโลกนี้ไปด้วย เป็นพลังงานที่ได้คิดอะว่าเออถ้าเลือกเส้นทางนี้ก็คงจะจบปัญหาทุกอย่าง เขาเหนื่อยเขาทุกข์เขาท้อเขาเจ็บ จนคิดเรื่องแบบนั้นเลยนะ เรื่องการคิดสั้นนะ หรือการที่จะลาโลกนี้ไปโดยที่ไม่ต้องแก้ไขปัญหาใด อ่า เป็นหนึ่งในทางเลือกนั้น แต่หวังว่าเขาคงจะเลือกเส้นทางอื่นนะ เส้นทางที่จะสู้เพื่อแก้ไขปัญหาทุกอย่างที่พบเจอ The Moon พระจันทร์ คุณน่ะ เหมือนแสงสว่างในความมืดมน เป็นดั่งพระจันทร์ที่เขามองแล้วก็ยิ้มได้เสมอ เป็นกำลังใจอยู่ลึกๆ เมื่อคิดถึงนึกถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้เขา อีกความหมาย The Moon เนี่ย ความหมายก็เหมือนไพ่ Tarot คือความทุกข์เครียด อารมณ์แปรปรวน โดยเฉพาะตอนกลางคืน บางคนไม่ได้นอนเลยนะ เนี่ยพระจันทร์ขึ้นแล้วแต่มายืนตากลมอยู่หน้าบ้านไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนเลยนะ ตัวของเขาเองเนี่ย แปรปรวนไปหมดละชีวิตอะร่างกายก็ไม่แข็งแรง สติปัญญาก็ไม่ครบถ้วน กำลังใจก็ไม่มี โอ้ เขาจะผ่านมาได้หรือไม่อะนะ อยู่ที่พลังงานบุญและกรรมของตัวเขาเอง The Journey เขาอยากหนีผู้คนน่ะ เดินทางท่องเที่ยวสักพัก เยียวยาหัวใจตัวเองจากความเจ็บปวด โอบกอดตัวเองเพียงลำพัง ดูหน้าคนนี้ดิ จะปวดมาก เหงาเดียวดาย ต้องมากอดตัวเองอ่ะเขาเหน็บหนาวนะเนี่ย เขาไม่ได้ใส่เสื้อคือความหนาวเหน็บหัวใจอย่างมาก อยากกลับมาหาคุณก็ไม่ได้ จะบอกใครก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเขามีอีโก้ เขามีภาพโพสภาพลักษณ์ของเขาอยู่อะ เจ็บจนตายแค่ไหนก็ไม่ปริปาก อยากเดินทางไปไกลๆนะ ไปต่างจังหวัด ไปต่างประเทศ หรือเดินทางไปจากที่เดิมๆที่เคยอยู่อาศัย เพราะว่าไม่อยากเห็นสภาพแวดล้อมเดิมๆ มีภาพใครคนนั้นน่ะวนเวียน หรือหมายถึงอยากจะหลบหน้าหลบตาคนที่รู้จักทุกๆคน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องคุยกับใครนะ อยากนั่งเงียบทั้งวันน่ะ เจอคนรู้จัก คนรู้จักทักก็ต้องตอบใช่ไหม เออ ไม่อยากพูด ไม่อยากคุย ไม่อยากรู้จักใครทั้งสิ้น ก็เลยอยากจะเดินทางไกล The Beloved เป็นที่รัก เขารักคุณ คุณคือคนเดียว ที่เขาจะพูดว่าที่รักได้อย่างเต็มปาก คุณคือคนเดียวที่มอบความรักมอบหัวใจให้เขาทั้งดวง มีแต่ความสุขอุดมสมบูรณ์ ดูไพ่ใบนี้นะ ไพ่ใบนี้คือไพ่หมายเลขห้า ครึ่งหนึ่งของความสุขของเขาคือคุณ เพราะในตัวเขาเนี่ย ทั้งห้าถ้วย ทั้งห้าเหรียญขึ้นมา คือการขาดแคลน ความอ้างว้างเจ็บปวดเสียใจ ไม่ถูกเติมเต็ม พลังงานทั้งหลายเนี่ยที่เป็นห้าของเขาอะ มาอยู่ที่คุณนี่ไง รวมกันเป็นสิบ ชีวิตเขาจะไม่มีวันอบอุ่นสมบูรณ์ หรือไม่มีวันที่จะกลับไปมีความสุขหัวเราะออกยิ้มได้เหมือนเดิม ถ้าเขาไม่มีคุณ อืม นี่เป็นผลกรรมนะ ของการที่เขาทำให้คุณเสียใจ เขาได้เผชิญความเจ็บปวดอย่างมากมาย อ่าแม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ